สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานประจำชาวธาตุดินนะคะ สถานการณ์รักนะ ชาวธาตุดินครึ่งแรกกุมภาพันธ์นะ สถานการณ์รักนะคะ ตอนนี้นะ ตัวคุณคนของคุณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่คุณเจอกับเขาอะนะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้หมอว่าคุณใจแข็งแล้วนะกับพลังงานความรักอะเราจะไม่ใจดี เราจะไม่ใจอ่อนนะคะ เรารู้แล้วแหละว่าถ้าคนนั้นยังไม่ได้เป็นแฟนเรา เราก็จะใจแข็งไม่ใจอ่อนนะคะ ถ้ามีคนนี้เข้ามาแล้วไม่เห็นคุณค่าเรา เราจะใจแข็งเราจะพิจารณานะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาขยายตัวตนของคุณก่อนจริงหรือเปล่าคุณใจแข็งกับความรัก คุณใจแข็งกับความรู้สึกที่เคย อยากจะ take care อยากจะดูแล คุณบอกว่าฉันจะหลับตาลงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนว่าพยายามจะหยุดปฏิเสธแบบความรักแบบที่เราจะต้องเป็นฝ่ายให้เป็นฝ่ายดูแลนะคุณไม่เอาสิ่งนั้นแหละไม่อยาก take care เบื่ออะไรสิ่งนี้นะคะ จริงหรือเปล่าตรงหรือเปล่าบอกหมอด้วยนะ ตัวตนของคุณนะคะ มันมีความวุ่นวายสับสนนะคะมีความขัดแย้งในอารมณ์ตัวเอง คล้ายๆเหมือนว่ารักแรงคิดแล้วก็โมโหอะไรสิ่งนี้นะคะวุ่นวายในหัวของคุณอะพยายามใจแข็งแล้วก็เลิกใจดีเขาบอกว่าการเสพติดนะความอ่อนแอความใจดีของเราทำให้เราไม่ได้รับความรักหรอกนะมันวุ่นวายชีวิตฉันวุ่นวายฉันจะเลิกใจดี <laughs> เออใช่ใช่น่าจะแปลได้ถูกต้องนะคะตรงหรือเปล่าชาวธาตุดินในบอกหมอสิคนของคุณในความสัมพันธ์นะคะ โอ้นะหมอว่าเขาเป็นคนน่าจะแบบเอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ยค่ะ เลือก แสดงว่าชาวธาตุดินตอนนี้มีพลังงานของเขาเลือกครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาก็ได้นะอาจจะหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาและเขาอะยังไม่ได้คิดว่าเวลายังไม่ได้คิดที่จะแต่งงานหรือมีแฟน สมมติคนนี้โสดหรือคนนี้ไม่ก็แล้วแต่ที่คุณไปเจอนะชาวธาตุดินแฟนคุณเนี่ยนะเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนใจร้อนนะอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้พลังงานคนของคุณอะเขาบอกว่าตัวเขาอะนะไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์หรอกสมมุติถ้าคุณไปปฏิสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้ไม่สามารถให้ความมั่นคงทางด้านความรักกับคุณได้นะ อาจจะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย และความรักของเขาเขาคิดว่ามันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขาอะคุณไปเจอคนที่แบบทำไมเสียงในหัวมันขึ้นมาอันเนี้ยแบบที่ภาษาวัยรุ่นเขาพูดอะนะคะน้ำแตกแยกทางเดินอะไรสิ่งเนี้ยนะคะถ้าเกิดเราไปปฏิสัมพันธ์กับใครบางคน เขาไม่ลงทุนในความสัมพันธ์แล้วก็ไม่อยากรักใครด้วยนะคะเขาจะเลือกบ้านครอบครัวของเขาอะไรสิ่งนี้นะทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือตัวคุณอะได้ไปรับรู้ความจริงว่าเขามีคนของเขาแล้ว หรือคำพูดของเขาที่บอกว่ามีแฟนไม่มีแฟนเลิกกับเมียอะไรสักอย่างอะไรสักสิ่งสักอย่างอะนะมันเป็นความโกหกมันเป็นเรื่องโกหก คุณจับได้นะโอเค คุณจับได้ โป๊แตกเอาง่ายๆ จับได้นะคะ จับได้ว่ามีคนของตัวเองอยู่ จับได้ว่า ไม่สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเอาเปรียบเห็นแก่ตัวหรืออะไรเงี้ย มีการทะเลาะเบาะแว้งความสัมพันธ์ต้องจบลงนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะหมอบอกเลยนะว่า คือเราอะไปเจอความสัมพันธ์ที่ คนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในนั่งหน้าตัวเอง <laughs> นะสถานการณ์คุณไปเจอนะคะ อาจจะมี คุณอาจจะไปชอบใครก็ได้ที่มันมีตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรเนี่ยที่สูงมากกว่าคุณนะคะและเขาก็ คิดว่าเขาอยู่โสดหรือทำตัวเป็นโสดหรืออะไรสิ่งนี้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่องานหรือเพื่อความพาวความภาคภูมิใจอะไรของเขาดีกว่านะคะมันเป็นคล้ายๆสิ่งนั้นนะแต่เขาอะเลือกที่จะพูดคุยให้เขาสบายใจ แต่ถ้าคุณอยากจะซีเรียสในความสัมพันธ์ สมมติคุณเจอผู้ชายคนหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่า นะคะชาวธาตุดินว่า คนนี้ถูกใจถูกสเปคหน้าตาดี สงสัยต้องมีเมียแล้วสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คนคนนี้ไม่จะไม่บอกไม่อะไรไม่บอกไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเวลาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะคุยแต่เฉพาะสิ่งที่เขาสบายใจง่าย ๆนะคะ สมมติว่าเมื่อกี้พอเมื่อกี้เราบอกน้ำแตกแยกทางเดินปุ๊บนะแต่ถ้าเกิดคุณอะนะกำลังจะสองจิตสองใจว่าจะมีหวังมั้งไหมที่ฉันจะได้เป็นภรรยาเขาตัวจริงหรือสามีเขาตัวจริงหรืออะไรสิ่งเนี้ยนะไม่ได้มีหวังอะนะคะเพราะคนนี้ปฏิเสธแบบความไม่สบายใจของตัวเองก็ไม่แน่นะ เพราะว่าอันนี้เราดูแค่ครึ่งแรกกุมภาใช่ไหมหมายถึงว่า เขาอาจจะปฏิเสธช่วงนี้ แต่ช่วงอื่นอาจจะไม่แน่ก็ได้นะต้องไปดูก่อนว่าคุณจับโป๊ะได้ไหมว่าเขามีเมียอยู่แล้ว หรือนะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาขอความสบายใจของเขา แล้วก็ไม่อยากลงทุนในความสัมพันธ์ ถ้าคุณจะเรียกร้องมากกว่านั้น เขาก็น่าจะไม่คุยนะคะ อันนี้จากสังเกต เพราะว่ามันมี Tower ขึ้นมาแล้วในพลังงานธาตุดินตอนนี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ บอกว่าคนนี้ไม่ลงทุนในความสัมพันธ์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Empress เนี่ยมันน่าจะเป็นพลังงานของคุณมากกว่านะ ชาวธาตุดินคือหมายถึงว่า คนนี้ที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณหรือคุณเจอเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ต้องการความรักนะคะเขาต้องการคนที่ช่วยเหลือหรือ support เรื่องเงินมากกว่าจากที่หมอเห็นนะ support ความรู้สึกให้เขาภาคภูมิใจว่าเขาหน้าตาดี และมีคนไปรุมรักไปรุมรักไปรุมล้อมรักเขานะคะชอบตอนที่คุณสนใจเขาดีกับเขาเอาอกเอาใจเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะ Empress เนี่ยบางคนคุณจับโป๊ได้เขามีเมียจริงๆ มีเมียชัดเจนอะ เพราะไพ่มันขึ้นชัดเจนว่ามีเมียแล้ว นะจริงๆ Empress คือหมายถึงว่าความใจดีของเราต่อเขานะ สิ่งที่ไพ่ขยายขึ้นมานะคะ ไพ่ที่ขยายขึ้นมานะคะคุณสังเกตได้นะว่าชาวธาตุดินผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ของคุณนะเราจะพูดในลักษณะของผู้ชายมากกว่านะผู้ชายคนนี้ไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์หรอก เป็นยังไงก็เป็นสิ่งนั้นคือเขามาเจอเราเพื่อเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเรามากกว่า ผลประโยชน์หรืออะไรสิ่งเนี้ยก็ดองคุณไว้อย่างนี้แหละนะคะทีนี้บางคนจะไปรู้ความจริงด้วยว่าคนนี้มีเมียแล้วนะคะแล้วก็ได้รู้ว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ว่าคุณน่ะ จะคุยคนนี้นานแค่ไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่คุณอาจจะได้รู้ความจริงความจริงปรากฏ นะความจริงปรากฏส่วนใหญ่ไพ่ Empress ขึ้นนะถ้าดูดวงหรือถามคำถามนะส่วนใหญ่จะบอกว่ามีเมียแล้ว มันก็สอดคล้องนะกับอันเนี้ยนะสมมติคนเนี้ยเรารู้และมีเมียแล้วเราก็จะใจแข็งเราก็ไม่เอาแล้วความรักนี้หรือถ้าคนเนี้ยนะคะไม่พัฒนาความสัมพันธ์พอเราเรียกร้องความสัมพันธ์หรือนะคะอยากให้เขาชัดเจนก็คือเขาเริ่มไม่สบายใจแล้วนะเรามีแรงกดดันหรือว่าเรากำลังรู้สึกจะเรียกร้องความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นเขาไม่ยอมให้เราแน่นอนนะเขาไม่ขยับไม่ขยื่นก็คือ น่าจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายแรกที่เขาเจอเราหรือคบเราหรือรู้จักเราเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องการมีแฟนแบบเป็นตัวตนอะไรสิ่งนั้นนะ ชาวธาตุดินนะไปพิจารณาดูแล้วกันนะว่าตรงหรือเปล่านะเพื่อนๆตรงกับคุณไหมที่คุณเจออยู่ไม่รู้คุณไปเจอใครนะคะแต่คุณใจแข็งแล้วล่ะมันน่าจะจริงอ่ะมันน่าจะลิงก์กันอยู่แหละนะ make sense แหละนะคะเพื่อนๆนะแต่บางทีก็อาจจะไม่ตรงก็ได้นะ <laughs> นะ เข้าข้างกันสุดฤทธิ์เลยนะคะบางทีมันอาจจะไม่แม่นก็ได้นะคะ แต่ไพ่ใต้สำรับเวลาที่ <laughs> อ่านแล้วนะคะคุณเจอสถานการณ์เนี่ยนะคนที่ไม่ได้ต้องการความรักหรอกหรือตัวนี้อันนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ว่ามีความรักแล้วไม่สงบนะคะฉันจะหลับตาก็คือหมายถึงเราไม่ต้องการความรักมันก็ลิงก์กับไอ้สิ่งที่เปิดไปแล้วนะคะอาจจะเป็นคุณไปเจอใครบางคนที่เขาไม่อยากจะ commitment กับใครหรือเขาอาจจะมี commitment อยู่แล้วคือมีเมียอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมคะ บางคนก็เราอาจจะไปเจอพ่อม่ายแม่ม่ายที่เขาไม่ต้องการ commitment อะแต่ต้องการแบบชั่วคราวบางครั้งบางคราวอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะสิ่งเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะต้องไปดูสถานการณ์แหละแต่จริงๆอันเนี้ยที่ใต้สำรับที่ซ่อนไว้สามารถเป็นทั้งคุณและเขาได้ก็คือ นะเนี่ยเราใจแข็งแล้วอะเรารู้แล้วว่า ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ถ้าฉันไม่ได้เป็นตัวจริงฉัน จะไปอยู่ตรงนั้นทำไมอะ <laughs> นะคะ เรามาทบทวนเพื่อเราจะนะรู้ว่าใจดีแล้วเสียผลประโยชน์แต่ไม่รู้จะไปใจดีกับทำไมไปใจดีกับผัวคนอื่นทำไมก็ไม่รู้อะไรสิ่งเนี้ยนะเราก็คิดเหมือนกันแหละ <laughs> นะคะหรือว่าเราจะไปทำดีกับคนที่ไม่ได้มาเป็นแฟนเราเพื่ออะไรอ่ะเราก็เลิกใจดีสิใช่ไหมคะเราก็ต้อง เก็บความอุดมสมบูรณ์อะไรของเราทรัพยากรของเราเนี่ยความรักของเราเอาไว้ดูแลตัวตนของเราเองนะ มันมีสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยนะพระเดี๋ยวนะ ชาวธาตุดินช่วงนี้หมอว่านะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะลดน้ำหนักนะหมอว่าคุณจะอ้วนสวนทางขึ้นด้วยนะคะ คุณอาจจะ enjoy eating อ่ะแบบโอเคไม่เอาแล้วความรัก <laughs> ก็เลยทำให้กินเยอะขึ้นหรือจะถ้าจะลดน้ำหนักก็คือต้องใช้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะใจแข็งอย่างมากอะใจแข็งอย่างมากที่จะไม่กินอะเพื่อไม่ให้อ้วนขึ้นอะไรสิ่งนี้นะ มันเหมือนแบบเราไม่อยากมีความรักและเราก็อาจจะไม่ได้มีแรงบันดาลใจเราก็เลยอาจจะกินเยอะหรือเราอาจจะแบบ เป็นคนกินอะไรอร่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีความอุดมสมบูรณ์อะนะคะก็อาจจะทำให้เราอวบอ้วนขึ้นได้ในช่วงเนี้ยสั้นๆนะถ้าสมมติเราบอกเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะลดน้ำหนักนี่คุณต้องใจแข็งอย่างหนักมากเลยนะคะเฉพาะผู้หญิงนะใจแข็งต้องใจแข็งหนักมากอะนะคะ King of War เนี่ยนะเป็นพลังงานที่ต้องใจแข็งจริงๆนะไม่งั้นก็กินอร่อยเหมือนเดิม <laughs> นะคะเอาละฝากไว้เท่านี้นะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมว่า พฤษภกันและมังกรเนี่ยนะคะมันเป็นการดูแบบภาพรวม คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ นะ เดี๋ยวนะ สามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้หรือชาวธาตุไฟก็ได้นะคะหรือชาวธาตุดินด้วยกันได้ด้วยพฤษภกันนะคะโอเคนะนะคะเป็นการอ่าน แบบ ครึ่งแรกอะนะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดทุกคนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราโสดเราไม่ได้คบใครแล้วเราไม่ได้คุยใครแล้วเราตัดใครออกไปแล้วจากใจเราเนี่ยนะ มีสิทธิ์เป็นไปได้เรารู้สึก จะไม่ใจดีกับใครง่ายๆและจะใจแข็งและ อะไรสิ่งเนี้ยนะคะมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเองก็เป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วนะคะชาวธาตุดิน เอาละค่ะใครสนใจ จะดูดวงส่วนตัว นะ ดูดวงส่วนตัวเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์นะคะหรือรู้คำตอบว่า จริงเปล่าหมอแจนคนนั้นหนูไม่รู้จัก background เบื้องหลังเลยไม่รู้มันมีเมียหรือเปล่าไม่รู้แบบที่มันบอกว่าเลิกกับเมียแล้วหรือจะกลับมาหาเราหรืออะไรเงี้ยมีใครตามมามันมาไหม <laughs> นะคะเมียมันโผล่มาไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ อันนี้เราดูดวงรวมนะมันไม่สามารถบอกได้นะว่าคุณไปเจอหรือไม่เจอนะคะมันบอกไม่ได้นะอันนี้ดวงรวมยังไม่สามารถไปฟันธงได้ว่าผู้ชายของคุณมีเมียหรือไม่มีอันนี้ฟันธงยังไม่ได้นะอย่าลืมว่าดูดวงรวมแต่ถ้าอันเนี้ยดวงส่วนตัวบอกถึงจะฟันธงได้ใช่คุณมีเมียอยู่คุณจะรู้ต่อไปในอนาคตหมอจะพูดสิ่งนั้นได้แต่อันนี้คือดวงรวมอ่ะแล้วไม่รู้กี่พันคนจะมาดูคลิปนี้ถูกไหมทุกคนก็ไม่ได้มีเมียไปแล้วทุกคนหรอกอะไรสิ่งนั้นนะคะ อิทธิพลนะคะเอาละนะก็ให้ดูดวงส่วนตัวเพื่อจะได้คำตอบที่แท้จริงของตัวเองแล้วก็จะได้รู้ว่า โอ้เราควรทำอะไรแบบไหนในความสัมพันธ์นะเพื่อ นะ เพื่อไม่ให้เราแบบวุ่นวายหรือว่าวุ่นอะไรสิ่งนี้นะคะถ้าเราจะปรึกษาหาคำตอบที่แน่นอนแล้วก็ดูความสัมพันธ์ในอนาคตไปว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะให้ดูดวงไปพูดคุยหรือเราอยากรู้ว่าแบบ เราเป็นม่ายมานานแล้วเราจะเจอคนแบบไหนอ่ะแฟนเรามันเป็นแบบไหนที่เราจะเจอส่วนใหญ่อ่ะอันนั้นคือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากที่แท้จริงชัดเจนนะคะ อันนั้นเราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วจะดูว่า คู่ของคุณอะสามีภรรยาของคุณอะมันจะมาในรูปแบบไหนนะและก็เป็นสไตล์ไหนจะบอก อันนั้นคือทั้งชีวิตไปเลย จะดูทั้งชีวิตไปเลยว่า เนี่ยคุณต้องเจอคนสไตล์เนี้ยแบบนี้แหละนะคะ บอกให้รู้นะเอาละนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะชาวธาตุดิน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ